ฝากไอ้สโลแกนไอ้ FC คนติดฉบับเนี้ย
ครับผม
ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น
ครับ
ถ้าผมไม่รู้แท้ผมจะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน FC ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐเฮงๆหรือว่าทางด้านไอ้นำเชียร์พารวยหรือว่าก้าวมาเชียร์ Channel นำเชียร์ Channel อูนำชัยเอาติดตามไปจะลำด้วยพี่น้องครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับพ่อสวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับผมงวดวันที่13 กันยายนครับ มื้อนี้นำเชียร์พารวยก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับปล่อยแบบต่องวดเลยครับผมครับ งวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องเลขพ่อเสริฐแตก3ตัวครับผม เลข3ตัว8หางนี่ครับพี่น้องครับ183เลขออก138ครับ วิ่งลูด เด่นนี่บ่มีปัญหาครับพี่น้องเนาะเดินดีครับ เลขหน่วยล่างกับเขาครับ หน่วยล่างครับ นี่นะครับพี่น้อง จะเผยอย่าพลาดเด้อครับพี่น้องตามกันต่อครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พอนำเด้อครับผมพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะเพราะว่าไทยหรือลาวครับผมเดี๋ยวเลขไทย เก่ามาเชียร์เฉมานำเสนอครับพี่น้องเนาะอีกครั้งหนึ่งเป็นโค้งสุดท้าย ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อเสริฐ นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางลาวพัฒนาสู่พี่น้อง FC ครับ ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนางวดวันที่13กับพ่อเสริฐกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อเสริฐครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับพ่อ มื้อนี้ก็ มาตามลาวครับพ่อ
ตามเล่า
ครับโอ้สุดยอด เก่ามาเชียร์ว่าแล้วว่าทำ เลขพอจุดได้หลายจุดนี้ มันจะเข้า3ตัวยังพอไว้หลี
ตอนไอ ล่าสุดเนี่ยมาแรงว่านี่ ส่งให้ FC ที่คอมเมนต์เขามาขอ FC พ่อ ขอบินกับวิ่งรูดหน่อยว่าจัดให้เต็มๆวิ่งรูดว่านี่ให้831ก็ลงท้ายด้วยอีหยังแบบ7 ตัวน่ะเอาบนล่างอ่ะเข้า3ตัวพร้อม
8
แล้วก็วิ่งรูดให้3กับ8เต็มๆแล้วว่านี่
โอ้ครับ ครับ
เมื่อจำกัน
วิ่งลูดพ่อให้3เนาะ
วิ่งรูด3 กับ 8ว่าจะว่าไอ้ที่เขาลงช่องไอ้
3 กับ 6ครับ
ตอนแรก3 กับ 6 3 กับ 6ตัวตอนที่พ่อเสือใส่สูงไป FC อ่ะ FC ทั้งไร่อ่ะเป็น 38ว่าเพราะว่ามันวิเคราะห์แล้วว่าเลข8338มันตัวเด่นมันไม่แห้งก็ได้ให้
อืม
FC ไปปีนเอา
ครับ
ที่วิ่งรูดว่านี่ วิ่งรูดว่านี่ที่พ่อเสือถ่ายล่าสุดอะ8310564วิ่งรูด3 กับ 8หลักหน่วยให้1 กับ 5ว่านี่
ครับ
เอาแนวทางมือนี้ต่อรถ
มือนี้ต่อเลยพ่อ
สงสัยกะสิโดนเต็มๆคือเขานั่นแหละ
ครับผม
เบิ่งแนวทางแล้วน่าจะโดนเต็มๆแหละเพราะว่าเลขงวดนี้มัน รู้สึกว่าจะเลขงามอยู่
เฮ็ดง่ายอยู่นะพ่อเนาะ
เลขงามอยู่
ครับ
ของพอเสร็จมีสูตรเดียวละมีสูตรเดียวคันเลขมันงามก็คือติดแหละตัววิ่งรูดรู้จักที่ดอก
อ๋อครับ ครับผม
เอาลาวพัฒนาวันที่13เนาะ ลาวพัฒนาวันที่13เดือน9ปี 66วิ่งเด่น8
ครับ วิ่งเด่น8
รอง3
รอง3
กัน5
กัน5
ชุดวิน
ชุดวินครับผม
825
825
37
37
41
41ครับ
วิ่งรูด
วิ่งรูด
3 กับ 5
3 กับ 5
หลักหน่วย
หลักหน่วย
หน่วยบนล่างนะ
หน่วยบนล่างบ่ครับบนนี้
หน่วยบนล่าง หน่วยบนล่าง501
501
เนี่ยหน่วยบนล่าง
ครับ
ชุด3ตัวชุด3ตัวพอเสิร์ตที่จัดให้ไป10หางจะให้ FC เขาเจ้าถือเลข3ตัวนำแต่จะตัดให้
ครับผม
เหลือ6หางถ้าจะเน้นให้2หาง
ครับ
539
539
149
149
190
190
825
825
835
835
153
153
785
785
435
435
028
028
953
953
ย่อลงมาให้เหลือ6หางเราจะตัดให้เหลือ2ย่อลงมาขีดเส้นใต้825
825ครับ
153
153
835
835
435
435
953
953
785
785
เอาแบบเค็งเค็งเอาแบบเค็งเค็งเอาสองหางไปเอาสองหาง
ครับผม ครับ
ไอ FC เขาเจ้าได้ขันมันได้เต็มรวด ฟันไปอยู่ที่เลขเด่นนั่นแหละ กับ435
435ครับผม
435 835
835
เอากันไอ้กัน953ไปจักหน่อยนะ
953ครับ
เพราะว่ามันใจว่าเลขบนนี่ น่าจะมา5335นี่แหละเลขบน แต่ว่าล่างพอเสือจะพันท่งหายอยู่ที่11
ครับผม
จะค่อยว่ากันเลขล่างนะ อันนี้ชุดบนชุดสามตัวแล้วเนาะ
สองตัวบน
สองตัวบน53
53
11
11
48
48
85
85
16
16
09
09
25
25
35
35
ฟันช่วงไปอยู่ที่35กับ16
3516ครับ
งานชุดบนนั่นชุดบน
ครับผม
ชุดล่างมาที่นี่
ชุดล่าง
19
19
15
15
81
81
86
86
52
52
28
28
เชิงเชิง11
11
นี่ละตัว11นี่ละตัวสีมาล่างขั้นตัว11มาล่าง
ครับผม
แต่มีโอกาสติดเลข3ตัวทันทีขัน11มาล่าง ไอ้ขยับมาก็เอาตัวนี้ละเอาตัวไอ้
ครับ
เอาตัว35ครับอัน เอาตัว35ครับอันกับ11นี่ละเป็นตัวกันไว้นะล่างนะ
ล่างนี่สามหามีบ่พอ
เอาเมื่อกี้พออะไรไปไม่มีตัวใดเนี่ยเมื่อกี้นะ
1 5 1 9 8 1 8 6 5 2 2 8 1 1
แล้วเอา35ปิดท้ายพอเสือที่พันท่ง35กับ11
ครับผม
พันท่งเขาจะ35กับ1คือมันใจเป็นเลข35น่า จะมานะ
ครับผม
น่าจะมา มันมีชุดเน้นพิเศษอยู่1 2 3 4 5นี่อยู่เก้าหางชุดเน้นพิเศษชุดนี้บนล่างได้เนี่ยชุดนี้บนล่างได้ชุดนะ
ครับผม ครับ
จะฟังบ่จะฟังบ่ชุดเน้นพิเศษเนี่ย
จักหางเหรอพ่อ
เก้าหางแต่ว่าเฮาเอาไป FC เบิ่งซิเฮาบ่แต่ชุดนั้นมันเน้นแล้ว
ครับ
ชุดนี้เอาไปเบิ่งซิให้เบิ่งเปรียบเทียบซิว่าเลขชุดนี้มันน่าจะมานะ
ครับผม
มันก็มี16
16ก็มีอยู่แล้วครับผม
นั่นแหละ06
06ครับ
11
11
14
14
55
55
53
53
09
09
35
35
04
04
อันนี้ให้ FC เขาเจ้าเบิ่งซื้อได้เป็นทางเลือกซื้อบ่ให้ซื้อเด้ออยากซื้อก็ซื้อแต่มันอยู่ในชุดเฮาแล้วล่ะ
ครับผม
มันอยู่ในชุดเฮาแล้วตัวเนี้ย
อืมครับแม่นอยู่ครับผม
อันนี้ เอาไว้เขาเจ้าเปรียบเทียบประเทศนี้นี่ไอ้เกจิอาจารย์ท่านอื่นเพิ่นมาก็ให้ประเทศมันตรงกันใส่เขาเจ้าโอ้ยมักตัวนี้ที่เสียคนมีนี่เขาเจ้าได้ซื้อใส่รถนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าถามพ่อเสริฐมันใจได้พ่อเสริฐมันใจ35กับ11นี่แหละกับ16นี่แหละ3ประตูนี่แหละ
ครับผม
นี่นะ
35 11 16นี่เด้อครับผม
เพราะว่าชุด3ตัวพ่อเสริฐมันใจ835 435แล้วก็953เท่านั้นแหละ
ครับ
เลข3ตัวน่ะ มันใจ
นะครับผมเอา
เพราะว่าตัววิ่งรูดเท่า
ลองเบิ่ง
ตัววิ่งรูดเท่า มันบ่หลุดตั้งหมู่บ้านนี่ก็500ก็แตก4เด้งว่านี่ก็รู้สึกว่าเต็มตัววิ่งรูดให้ 8เด่น6รอง4กัน8ออก6
ครับ
4 8 4วิ่งรูด 8กับ4ออก8
โอ้
4ว่านี่
ครับ
ว่ามือเลขแตกว่านี่
เอามืออื่นอีกเด้อพ่อ
สลับไปสลับเป็น
แตกอีก
FC ผู้ใดเพิ่นว่าตัวเลขหลายก็ให้เพิ่นเจาะน้ำผ้าพุ่นน่ะ
ครับผม เลื่อนผ่านเอาครับพี่น้องเนาะ
<laughs> อย่ามาคอมเมนต์
ครับ
เพราะว่าพอเกิดบ่มาคนคอมเมนต์ ถ้าบ่เจ้าบ่ซื้อเจ้าก็บ่ต้องซื้อเพิ่นว่าถ้าเจ้าจะซื้อเจ้าก็ซื้อคนที่เขาเจ้าซื้อน่ะคนที่ตามบ่เสือน่ะ
แม่นครับ
เป็นล้านๆเดี๋ยวนี้บ่แม่นว่าเป็นพันๆนะ
ครับ ครับพ่อเสิร์ชครับผม
ถ้าอยากได้ตัวเลขก็คือบ่ต้องคอมเมนต์
ครับ
ถ้าบ่พอใจก็บ่ซื้อถ้าพอใจก็ซื้อเพราะว่า FC เขาเจ้าต้องการหลายอยู่
แม่นจ้ะครับ
ผู้บ่ต้องการก็บ่ต้องซื้อเพราะเลขพ่อเสริฐนี่บ่ได้เต็มปากเลยว่าณปี66นี่เลข3ตัวแตกแล้วร้อยกว่าครั้งนี่เป็นเรื่องจริง
ครับ
พ่อเสริฐบอกเลยทุกแนวทาง
เอาก็จังไดกะ อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะครับผมตามกันต่อครับเป็นกำลังใจให้พ่อเสริฐเด้อครับพี่น้องคอมเมนต์สุภาพครับผม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับพี่น้องเนาะครับ
แมน แมนแมนแมน
ครับก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผมเอาเอฟทุกมาสุขุทุกคนสำหรับแนวทางของประเสริฐ
ครับพ่อ ครับผมพ่อ
เอาเดี๋ยวฝากไอ้สโลแกนไอ้ FC พ้นติดฉบับเนี้ย
ครับผม
ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงเนี่ยทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น
ครับ
ถ้าผมไม่รู้แท้ผมจะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน FC ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐเฮงๆหรือว่าทางด้านไอ้นำเชียร์พารวยหรือว่าเจ้ามาเชียร์ Channel นำเชียร์ Channel อูนำชัยเอาติดตามไปจะลำด้วยพี่น้องครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับพ่อครับขอบพระคุณครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ ลาวพัฒนาพ่อเสือเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้พ่อกะ มาจัดให้อีกคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ระวังให้ดีเด้อครับผมมีสิทธิ์3ตัวแตกครับ ครับงวดนี้วิ่งเด่น8รอง3กัน5ครับผมชุดวิ่ง8 2 5 3 7 4 1ครับ วิ่งลูด3กับ5ได้ครับพี่น้องหน่วยบนล่าง501ครับ เลข3ตัวบนครับพี่น้องเนาะมี5 3 9 1 4 9 1 9 0 8 2 5 8 3 5 1 5 3 7 8 5 4 3 5 0 2 8แล้วก็9 5 3เน้นสุดๆมี3หางเด้อครับพี่น้อง4 3 5 8 3 5 9 5 3ครับ เลขชุด2ตัวบนครับพี่น้องเนาะ มี5 3 1 1 4 8 8 5 1 6 0 6 2 5แล้วก็3 5เลขล่างมี1 9 1 5 8 1 8 6 5 2 2 8 1 1 3 5ครับ เลขที่พอมักได้ครับพี่น้องเนาะมี3 5 1 1 1 6ครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอา ครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งงวดวันที่13 กันยายน66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ